ผมอยากจะเริ่มต้นการพูดคุยของเราวันนี้ ด้วยคำถามที่ดูเผินๆเหมือนจะเรียบง่ายนะครับ แต่เอาเข้าจริงแล้วอาจจะเป็นคำถามที่ อันตรายที่สุดคำถามหนึ่งเลยก็ได้
คำถามอะไรเหรอคะ
คำถามที่ว่าเราอยากได้ทีมแบบไหน
คำถามนี้
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับตัวเองจริง ๆ นะคำตอบแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของผู้นำหลาย ๆ คนเลย ก็คือทีมที่เชื่อฟัง
ไม่เถียง สั่งอะไรไปก็ทำตามทันที
ใช่เลย ไม่สร้างปัญหาให้ปวดหัว คือมันเป็นภาพที่สวยงามมากใช่ไหมครับ งานเดินเร็วปรี๊ดทุกอย่างอยู่ในสายตา อยู่ในการควบคุมของเราทั้งหมด
มันเป็นความรู้สึกที่ทรงพลังแล้วก็น่าหลงไหลมากนะคะ ความรู้สึกของการควบคุมได้ทั้งหมดเนี่ย แต่ในความเห็นของฉันนะ ความรู้สึกนี้แหละค่ะ คือยาเสพติดชนิดที่อันตรายที่สุดสำหรับคนที่เป็นผู้นำ
ยาเสพติดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเบื้องหลังความราบรื่นที่เหมือนจะสมบูรณ์แบบนั้นน่ะ มันมีต้นทุนแฝงที่มหาศาลซ่อนอยู่ เป็นต้นทุนที่เราจ่ายไปโดยไม่รู้ตัวทุกวัน
น่าสนใจมากครับคำว่าต้นทุนแฝงนี่คือประเด็นสำคัญที่เราจะมาขุดลึกกันในวันนี้เลย ทีมที่เชื่อฟังมากเกินไป จริง ๆ แล้วคือทีมที่แพงที่สุดในระยะยาว
แพงที่สุด
ใช่ครับ ไม่ใช่แพงในแง่ของเงินเดือนหรือสวัสดิการนะ แต่แพงเพราะสิ่งที่มันค่อยๆ ขโมยไปจากตัวผู้นำทั้งเวลา พลังสมอง โอกาสในการเติบโต และที่สำคัญที่สุดคืออิสรภาพ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือต้นทุนค่าเสียโอกาสที่ประเมินเป็นตัวเงินได้ยากมาก ถ้าเรามองแค่ว่างานเสร็จตามสั่ง เราจะไม่มีวันเห็นเลยว่า เรากำลังสูญเสียศักยภาพของคนทั้งทีมไปมากแค่ไหน
ครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าทำไมแนวคิดเรื่องการสร้างทีมที่คิดเป็น ถึงเป็นโครงสร้างความคิดพื้นฐานที่ผู้นำระดับสูงใช้ในการขยายธุรกิจให้เติบโตแบบก้าวกระโดด
และทำไมการมีทีมที่คิดเป็นถึงสำคัญกว่าการมีทีมที่แค่ทำตามอย่างเทียบกันไม่ติดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าทีมที่เชื่อฟังแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เพราะผมไม่เชื่อว่ามีใครตื่นเช้ามาแล้วตัดสินใจว่า เอาละวันนี้ฉันจะเป็นแค่หุ่นยนต์รอรับคำสั่ง
ทีมเชื่อฟังไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่พวกเขาถูกสร้างขึ้นมาอย่างช้าๆใช่ค่ะ
ถูกสร้างขึ้นมา
ทีละเล็กทีละน้อย ผ่านพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของผู้นำ โดยที่ผู้นำเองอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ มันเหมือนการโปรแกรมสมองของทีมไปในทิศทางนั้น โดยไม่ตั้งใจเลย
เหมือนการปรับสภาพแวดล้อมให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดเท่านั้นที่อยู่รอดได้ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อมีปัญหาเข้ามา ผู้นำกระโดดเข้าไปตัดสินใจแทนทุกเรื่อง
เป็นฮีโร่เลย
ใช่ เป็นฮีโร่ที่เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ พอทีมทำงานมาส่ง ผู้นำเห็นว่ายังไม่ได้พอ ก็ลงไปแก้ไขให้ทั้งหมดด้วยตัวเอง บอกว่า เดี๋ยวพี่ทำเองดีกว่าเร็วกว่า
การเป็นฮีโร่นี่แหละค่ะ คือกับดักแรกเลย เพราะมันรู้สึกดี มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเก่ง เราสำคัญ ขาดเราไปไม่ได้
จริงครับ
แต่ทุกครั้งที่เราทำแบบนั้น เรากำลังส่งสารที่ชัดเจนมากไปถึงทีมว่า ความคิดของเธอไม่มีค่าพอ หรือการตัดสินใจของเธอมันเสี่ยงเกินไป
แล้วมันก็ยังมีเรื่องในที่ประชุมอีก เวลาใครเสนอความเห็นที่แตกต่างจากความคิดของหัวหน้า ก็จะถูกปัดตกไป
อืม
หรือโดนตั้งคำถามซักไซ้จนต้องยอมจำนน หรือที่เลวร้ายที่สุดคือ เวลาเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแม้เพียงเล็กน้อย ก็มีการลงโทษหรือตำหนิอย่างรุนแรง
ในทางกลับกัน ใครที่ไม่โต้แย้งทำตามทุกอย่าง กลับได้รับคำชม ได้รับรางวัล มันคือการวางเงื่อนไขที่ชัดเจนมาก
ใช่เลย
พฤติกรรมเหล่านี้คือการวางเงื่อนไขให้สมองของทีมเรียนรู้โดยตรงเลยค่ะ ในทางจิตวิทยา มันคือการสร้างวงจรประสาทที่แข็งแกร่งมาก สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ทีมไม่ได้โง่หรือไม่มีความคิดนะคะ
ครับ
แต่การคิดของพวกเขาไม่เคยถูกทำให้รู้สึกปลอดภัยต่างหาก สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอดเป็นอันดับแรกเสมอ
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย มันไม่ใช่เรื่องของความสามารถ แต่เป็นเรื่องของสัญชาตญาณการเอาตัวรอด
ใช่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่การกระทำหนึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นลบซ้ำๆ สมองจะเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงการกระทำนั้นทันที
พอคิดแล้วโดนด่า
เสนอไอเดียแล้วโดนปัดทิ้ม
แค่ตั้งคำข่าวก็โดนมองว่าเรื่องมาก
สมองจะประมวลผลอย่างรวดเร็วเลยค่ะว่า การเงียบคือทางรอดที่ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ก็คือทีมที่เชื่อง เชื่อฟัง แต่เป็นทีมที่พลังความคิดสร้างสรรค์ค่อยๆ ตายลงไป
และที่สำคัญคือพวกเขาไม่เคยรู้สึกเป็นเจ้าของในงานของตัวเองอย่างแท้จริงเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
และจุดนี้เองคือทางแยกสำคัญที่แบ่งผู้นำออกเป็นสองประเภทอย่างชัดเจนมาก คือผู้นำโดยทั่วไปกับผู้นำระดับสูง
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าพวกเขามีสมการความสำเร็จในหัวที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
สมการในหัวของผู้นำทั่วไปคือ ทีมที่เชื่อฟังเท่ากับงานเสร็จเร็วและควบคุมได้
ซึ่งมันก็จริงในระยะสั้นนะคะ มันให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจในทันที
ครับ
แต่สำหรับผู้นำระดับสูง สมการของเขาจะต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นั่นคือทีมที่คิดเป็นเท่ากับธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน พวกเขามองข้ามความพอใจในระยะสั้นไปสู่ผลลัพธ์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก
แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้นำระดับสูง มองเห็นในสิ่งที่ผู้นำทั่วไปมองไม่เห็นล่ะครับ
เพราะพวกเขามองเห็นภาพใหญ่กว่านั้นค่ะ เขารู้ดีว่าเวลาและพลังงานของตัวเองมีจำกัด ถ้าทุกการตัดสินใจ ทุกปัญหา ทุกคำคิด ต้องวิ่งผ่านเขาแค่คนเดียว สุดท้ายแล้วตัวเขาเองนั่นแหละที่จะกลายเป็น
คอขวดขององค์กร
ใช่ค่ะ bottleneck คือเพดานที่มองไม่เห็นที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
คำว่าคอขวดนี่มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนสำคัญ แต่มันหมายความว่าการเติบโตของทั้งองค์กรถูกจำกัดไว้ด้วยคนคนเดียว
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าองค์กรจะมีคนเก่งๆ กี่คนก็ตาม ถ้าทุกคนต้องมารอการอนุมัติจากเรา มันก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดี
ผลกระทบของการเป็นคอขวดมันร้ายแรงมากครับ 1 คือตัวผู้นำจะเหนื่อยที่สุดในองค์กร เพราะทุกอย่างมารวมศูนย์อยู่ที่เขา
เหมือนเป็นหลุมดำเลย
ใช่ครับ 2. คือธุรกิจจะเติบโตไปได้ไกลแค่เพดานความสามารถของผู้นำคนนั้นเท่านั้น ถ้าผู้นำหยุดคิด ธุรกิจก็หยุดโต
และ 3 ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดสำหรับอิสรภาพของผู้นำคือ เขาจะไม่มีวันหายไปจากธุรกิจได้เลยแม้แต่วันเดียว การลาพักร้อนกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าเขาไม่อยู่ทุกอย่างก็จะหยุดชะงักทันที
พอพูดถึงตรงนี้ เรามาลองเปรียบเทียบพฤติกรรมของทีม 2 แบบนี้ให้เห็นภาพชัดๆ ในสถานการณ์จริงกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
สมมุติว่ามีเคสลูกค้าโกรธมากๆ แล้วโพสต์ต่อว่าบริษัทบนโซเชียลมีเดีย ทีมที่เชื่อฟังจะทำยังไงครับ
สิ่งแรกที่ทีมที่เชื่อฟังจะทำคือ หยุดทุกอย่างแล้วรีบวิ่งไปหาหัวหน้าทันที
วิ่งมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ เขาจะบอกว่า พี่คะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วทำยังไงดีคะ พวกเขาจะรอคำสั่งอย่างเดียว จะไม่กล้าตัดสินใจอะไรนอกกรอบ เพราะกลัวว่าจะทำผิดพลาดและโดนตำหนิ ปัญหานั้นก็จะถูกโยนกลับมาที่หัวหน้าเต็มๆ
แล้วถ้าเป็นทีมที่คิดเป็นล่ะครับ เขาจะรับมือกับสถานการณ์เดียวกันนี้ยังไง
ทีมที่คิดเป็นจะมีพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ คนแรกที่เห็นอาจจะรีบประเมินสถานการณ์เบื้องต้น อาจจะตอบกลับลูกค้าไปก่อนเพื่อลดความรุนแรงของสถานการณ์
ตามกรอบที่เคยตกลงกันไว้
ใช่ค่ะ แล้วรวบรวมข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นอาจจะเรียกคุยกันในทีมเล็กๆ เพื่อหาทางเลือกว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงได้บ้าง
ครับ
ก่อนที่จะเดินเข้ามาหาหัวหน้าพร้อมกับข้อมูลและข้อเสนอแนะว่า พี่คะ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เรามีทางเลือก 3 ทาง คือ A B C แต่ละทางมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ทีมเราคิดว่าทาง B น่าจะดีที่สุด พี่มีความเห็นว่ายังไงคะ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับ ทีมแรกโยนปัญหามาให้เรา แต่ทีมที่สองเอาทางออกมาให้เราเลือก
เห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมคะ
ครับ มันมีบทสรุปหนึ่งที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าทีมแบบแรกทำให้ผู้นำรู้สึกสำคัญ แต่ทีมแบบหลังทำให้ผู้นำไม่จำเป็นอีกต่อไป
ซึ่งคำว่าไม่จำเป็นในที่นี้ฟังดูเหมือนจะน่ากลัวนะคะ
ใช่ครับ ฟังดูใจหายเหมือนกัน
แต่จริงๆ แล้วมันคือเป้าหมายสูงสุดของผู้นำเลยค่ะ การสร้างองค์กรจนตัวเองไม่จำเป็นอีกต่อไปนี่แหละ คือเป้าหมายสูงสุดของผู้นำที่แท้จริง
อืม
แต่นี่ก็เป็นจุดที่อันตรายที่สุดที่นำเราไปสู่สิ่งที่เรียกว่ากับดักอัตตา หรือ ego trap ของผู้นำ
กับดักอัตตา
ใช่ค่ะ ผู้นำจำนวนมาก ปากก็บอกว่าอยากได้ทีมที่คิดเก่งได้ อยากให้ทีมเก่งขึ้น แต่ในใจลึกๆแล้ว พวกเขายังต้องการเป็นคนฉลาดที่สุดในห้อง
ยังต้องการเป็นคนตัดสินใจสุดท้าย
ยังต้องการเป็นฮีโร่ที่ทุกคนต้องวิ่งเข้ามาหาเมื่อเจอปัญหา
มันเป็นความขัดแย้งในตัวเองที่น่ากลัวมากนะครับ คืออยากให้ทีมโตแต่ก็กลัวว่าถ้าทีมโตแล้วเราจะหมดความสำคัญไป
มันเป็นความขัดแย้งที่เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ การที่เราอยากได้ทีมที่คิดเป็น แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากสูญเสียอำนาจในการควบคุมสองสิ่งนี้มันอยู่ร่วมกันไม่ได้
เหมือนอยากให้นกบินได้ แต่ก็ยังจับขานกไว้ไม่ยอมปล่อย
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรายังยึดติดกับการเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง เราจะไม่มีวันได้เห็นทีมของเราเติบโตเต็มศักยภาพของพวกเขาเลย มันคือการต้องเลือกระหว่างการเติบโตของอัตตาตัวเอง กับการเติบโตขององค์กร
พอเราเข้าใจกับดักที่น่ากลัวตรงนี้แล้วคำถามต่อไปที่สำคัญมากคือ แล้วเราจะเริ่มสร้างทีมที่คิดเป็นขึ้นมาจริง ๆ ได้ยังไง การเปลี่ยนแปลงนี้มันต้องเริ่มจากตรงไหน
คือมันคงไม่ได้เริ่มจากการส่งทีมไปอบรมเรื่องความคิดสร้างสรรค์ หรือติดสโลแกนสวยๆ ไว้บนผนังออฟฟิศแน่ๆ ค่ะ
ไม่ใช่แน่นอน
มันเริ่มจากสิ่งที่จับต้องได้ และทำได้ยากกว่านั้นมาก นั่นคือการเปลี่ยนพฤติกรรมจริงในชีวิตประจำวันของตัวผู้นำเอง
การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากข้างบนเสมอ
ถูกต้องค่ะ
งั้นเรามาลงรายละเอียดในทางปฏิบัติกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างที่ผู้นำสามารถเริ่มทำได้ทันที
ข้อแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ เปลี่ยนจากสั่งเป็นถาม
อืม ยังไงคะ
แทนที่จะเดินเข้าไปแล้วบอกว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ ซึ่งมันคือการยัดเยียดคำตอบของเราให้เขา ลองเปลี่ยนเป็นคำถามที่เปิดกว้างขึ้น เช่น ในเรื่องนี้เรามีทางเลือกอะไรบ้าง
หรือถ้าเป็นคุณ คุณคิดว่าเราควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดี
ใช่ค่ะ แค่เปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถาม มันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ทรงพลังแล้วว่า เราให้ค่ากับความคิดของเขา
มันคือการเปลี่ยนบทบาทจากผู้ให้คำตอบมาเป็นผู้กระตุ้นความคิด ซึ่งในช่วงแรกทีมอาจจะยังไม่ชินนะครับ
เขาอาจจะงงๆ ใช่ค่ะ เขาอาจจะตอบกลับมาว่า ผมก็ไม่ทราบครับ รอพี่สั่งอยู่ ซึ่งนั่นคือบททดสอบแรกของผู้นำเลย ว่าจะอดทนพอที่จะรอให้เขาคิด หรือจะทนไม่ไหวแล้วให้คำตอบไปเหมือนเดิม
เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ ข้อที่ 2 คือ ให้กรอบไม่ใช่คำตอบ
อ่าฮะ
คือผู้นำที่ดีไม่จำเป็นต้องบอกวิธีการทำทุกขั้นตอนเหมือนจับมือทำแต่ต้องให้กรอบความคิดที่ชัดเจน นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไร อะไรคือสิ่งที่เราจะไม่ทำเด็ดขาด
และเส้นแดงที่เราห้ามข้ามคืออะไร เช่น งบประมาณนี้เท่านี้ หรือต้องเสร็จภายในวันศุกร์
ครับ เมื่อให้กรอบที่ชัดเจนแล้วที่เหลือก็คือพื้นที่ว่างให้ทีมได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และเลือกวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นด้วยตัวเอง
การให้กรอบแบบเนี้ยมันคือการให้อิสระที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบค่ะ มันทำให้ทีมรู้สึกเป็นเจ้าของเส้นทาง ไม่ใช่แค่ผู้รับจ้างเดินตามทางที่คนอื่นขีดไว้ให้
ครับ
พวกเขาจะเริ่มคิดถึงผลกระทบของการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้น
และข้อสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญที่สุด และอาจจะทำได้ยากที่สุดคือ แยกความพลาดออกจากความผิด
โอ้โห ข้อนี้ยากจริงค่ะ
ยากมากครับ ต้องสร้างวัฒนธรรมและความเข้าใจในทีมให้ได้ว่า การคิดการทดลองทำสิ่งใหม่ๆ มันย่อมมีความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดได้เป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ ถ้าทุกครั้งที่เกิดความผิดพลาดขึ้น มันถูกตีตราว่าเป็นความผิดที่ต้องมีคนรับโทษ จะไม่มีใครกล้าคิดหรือกล้าลองอะไรอีกเลย เพราะความปลอดภัยจะกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่า การเปลี่ยนแปลงนี้ในช่วงแรกมันจะไม่ง่าย และอาจจะทำให้ผู้นำรู้สึกอึดอัดใจมากเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จะอึดอัดมาก
แต่เดี๋ยวนะครับ ผมว่าผู้นำหลายคนอาจจะกำลังคิดอยู่ว่า การมีทีมที่ตั้งคำถามตลอดเวลา โต้แย้งบ่อยๆ มันจะไม่ทำให้การทำงานช้าลงหรือครับ มันจะไม่กลายเป็นการถกเถียงกันไม่รู้จบเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมาก และเป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลค่ะคำตอบคือในช่วงแรกใช่ค่ะ มันจะช้าลงและจะน่ารำคาญมากด้วย
น่ารำคาญเลย
ใช่ค่ะ ทีมที่เริ่มคิดเป็นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากที่เคยเงียบๆก็จะเริ่มโต้แย้งในสิ่งที่ไม่เห็นด้วย เขาจะเริ่มเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย หรืออาจจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ซึ่งมันจะท้าทายความรู้สึกควบคุม และความคุ้นเคยเดิมๆของผู้นำอย่างมหาศาลเลย
ใช่ค่ะ และนี่คือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดที่ผู้นำจำนวนมากเผลอฆ่าทีมที่คิดเป็นทิ้งไปโดยไม่รู้ตัว
ด้วยประโยคง่ายๆ ที่หลุดออกมาจากความหงุดหงิด
ใช่ค่ะ เช่นทำตามที่บอกก็พอ ไม่ต้องคิดเยอะ หรือเอาแบบเดิมนั่นแหละดีแล้ว
โอ้โห
ประโยคเหล่านี้คือยาพิษที่ทำลายความกล้าที่จะคิดของทีมได้อย่างเฉียบพลัน และดึงทุกอย่างกลับไปสู่จุดเริ่มต้น คือการเป็นทีมที่เชื่อฟังเหมือนเดิม
แสดงว่าผู้นำต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความอึดอัดนี้ไปให้ได้ และเชื่อมั่นในกระบวนการ
ถูกต้องค่ะ
พอเราผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านที่วุ่นวายนี้ไปได้ สิ่งที่รออยู่มันคืออะไรครับ
มันคือการที่เรามีสมองรวมหรือ collective brain ค่ะ ในโลกธุรกิจยุคใหม่ที่ทุกอย่างซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ทั้งพฤติกรรมลูกค้า เทคโนโลยีใหม่ๆ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนเพียงคนเดียวจะคิดและตามทันได้ทั้งหมด
จริงครับลำพังแค่สมองคนเดียว ไม่มีทางมองเห็นภาพได้ครบทุกมิติแน่นอน มันมีจุดบอดที่เรามองไม่เห็นเสมอ
ผู้นำระดับสูงรู้ความจริงข้อนี้ดีค่ะ เขาเลยไม่พยายามสร้างทีมขึ้นมาเพื่อทำตามคำสั่งของเขา แต่เขาตั้งใจสร้างทีมขึ้นมาเพื่อช่วยคิดให้กับเขาและองค์กร
มันคือการยอมรับว่า พลังของสมองหลายๆ คน ย่อมดีกว่าพลังของสมองที่เก่งที่สุดเพียงคนเดียวเสมอ
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างองค์กรที่ฉลาดกว่าคนคนเดียว
พอฟังมาถึงตรงนี้ มันเห็นภาพความย้อนแย้งของภาวะผู้นำที่ชัดเจนมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นความย้อนแย้งที่น่าสนใจมาก
ยิ่งคุณพยายามควบคุมทุกอย่างมากเท่าไหร่
คุณก็ยิ่งต้องอยู่ติดกับที่มากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ยิ่งคุณสั่งการมากเท่าไหร่
คุณก็จะยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น
และยิ่งคุณกระโดดลงไปแก้ปัญหาให้ทีมมากเท่าไหร่
ทีมของคุณก็จะยิ่งไม่เติบโตมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และบทสรุปสุดท้ายที่น่าเศร้าก็คือ ธุรกิจที่คุณอุตสาห์สร้างมากับมือ จะกลายเป็นกรงทองที่ขังตัวคุณเองไว้
โอ้โหคำว่ากรงทองนี่เห็นภาพเลยครับ งั้นถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้มันสะท้อนชีวิตตัวเองเหลือเกิน อยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง ควรจะเริ่มต้นจากการตั้งหลักกับตัวเองยังไงดีครับ
เริ่มต้นจากการถามคำถามที่ซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะ คำถามเหล่านี้อาจจะฟังแล้วเจ็บปวดหรือไม่สบายใจ แต่มันคือกระจกบานแรกที่สะท้อนความจริง และเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง
โอเคครับ งั้นเรามาลองไล่เรียงคำถามเหล่านี้กันดู คำถามแรก ในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการตัดสินใจอะไรบ้างที่ทีมสามารถทำได้โดยต้องมาถามฉัน
ถ้าคำตอบคือไม่มีเลย นั่นคือสัญญาณอันตรายแรก
คำถามที่ 2 ครั้งสุดท้ายที่ฉันรับฟังความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับความคิดของฉันจริง ๆ จังๆ และนำไปพิจารณาคือเมื่อไหร่ คำถามที่ 3 ทุกวันนี้ฉันให้รางวัลกับการคิด หรือให้รางวัลแค่กับการเชื่อฟัง
ที่ทรงพลังที่สุดที่ผู้นำทุกคนควรถามตัวเองอยู่เสมอ นั่นคือ ถ้าพรุ่งนี้ฉันหายไป ธุรกิจจะดีขึ้นหรือแย่ลง
ครับคำตอบของคำถามนี้จะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับภาวะผู้นำของเราได้เป็นอย่างดี ถ้าคำตอบคือ แย่ลง หรือไปต่อไม่ได้ นั่นหมายความว่าเราอาจจะสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่เราล้มเหลวในการสร้างทีมที่ยั่งยืน
เป็นการสรุปที่คมคายและชวนให้คิดตามอย่างมากครับ มันเหมือนเป็นการบอกว่าเป้าหมายสุดท้ายของผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่การสร้างธุรกิจที่ต้องพึ่งพาเราตลอดไป
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ อย่าสร้างทีมที่ทำตามคุณได้ จงสร้างทีมที่คิดแทนคุณได้
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลย เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไป